ไม่ต้องไป
เดี๋ยวให้พี่จีเปิดก็ได้
ใครเปิด
อากาศเดี๋ยว พอที่อากาศเป็นไงบ้างเหรอพี่ว่าให้ออฟฟี่เปิดดีกว่า
พี่กวางเอาเหรอ
เอาอะไร
อแมนด้า
อแมนด้ามาแล้วค่ะ
อแมนด้า
อแมนด้าเข้าได้ไหม
นักแสดงท่านหนึ่ง
นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม
ดีใจจังเลยอ่ะ
เอาเรื่องรางวัลให้หน่อย
ตื่นเต้นร้องไห้เลย
ไปแล้วนะ
เสียง สั่น
ฉันจะสั่งพญานาค
มาอแมนด้ายินดีด้วยค่ะกับรางวัล
ขอบคุณค่ะนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม
เออ
ดีใจมากๆเลยไม่คิดไม่ฝันว่า
เป็นเมียน้อยอเล็ก
จะได้รางวัลนี้ แล้วคือทั้งโต๊ะอะค่ะเพื่อนๆถามว่าเตรียม speech มาไหมเตรียมคำพูดมาไหมนี่ก็บอกว่าไม่นะเพราะปีที่แล้วก็เข้าชิงก็ไม่ได้ไม่เป็นไร
บอกเขาไปว่า เออ
ไม่เป็นไรหรอก แล้วพอ
นี่คือครั้ง
ครั้งที่สอง
ที่สองที่เขาชิง
นะครับพอเขาบอกอแมนด้าคิดในใจตายละ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ถือว่า
ก็เลยจะรนๆนิดนึงค่ะ
เป็นรางวัลแรกในชีวิตเลยเนาะ
ใช่เป็น รางวัลแรกในการแสดงของด้าก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณผู้ใหญ่จริงๆคือมันตื้นตันใจมากเลยอะเพราะว่า ทุ่มกับบทนี้มากๆเลยค่ะเป็นบทที่ค่อนข้างท้าทายแล้วเราก็ พยายามเต็มที่ทั้งร้องไห้เอ่ยอะไรเอ่ยกว่าจะแบบเค้นเอาตัวละครนี้ออกมาจนได้
รัก
จริงๆมันคุ้มค่าไหมเพราะว่าตัวละครที่มันเล่นมันค่อนข้างที่โดนด่าเยอะ
อะไรนะคะ
ตัวละครเราโดนด่าเยอะ
ตัวละครที่เราเล่นมันก็โดนด่าเยอะเพราะคนไปเข้าข้างพี่
อ๋อ
คน
เชอรี่
ก็ดีนะคะถ้าสมมติว่าเราโดนด่าแปลว่าเราทำถึงไง
เออ
แต่ก็แอบหวั่นอยู่ช่วงนั้นว่าเดินเข้าตลาดได้ไหม
อ๋อ
ช่วงออนก็เป็นช่วงหน้าทุเรียนแล้วก็กลัวๆอยู่
ก็เป็น ปากเรามีรางวัลการันตี
ใช่ เรามีมงเรามีรางวัล
เออ
จริงๆความ
เอ้ยอย่ามาใจอย่ามาใจ
จริงๆความรู้สึกมันต่างกันไหมตอนรับมงกับตอนรับรางวัล
มันต่างนะคะก็ตอนรับมงมันอีก feel นึงอะเราไม่มีต้องพูดอะเราก็แบบเฮ้ยตื้นตันใจ
อ่า ดีใจ
แต่นี้มันต้องรับแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ขึ้นไปพูดเลยมันคนละ
เราก็ต้องพูด
feel แต่ว่าดีใจเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นละครมากขึ้นในฐานะนักแสดง
สาธุค่ะก็
สาธุ
มาได้เรื่อยๆค่ะ
เออ
<laughs> ขอบทแบบ
แซ่บๆเหรอ
อย่าง แซ่บๆเลย
ก่อนไปฐานะนักแสดงเราถามนะ
อ่านะ
เรียกไอพีดีหรือเป็น
นางงาม
เรียกว่าเป็นอะไรดี
เป็นทุกอย่าง
เรียกไอพีดีหรือเป็น
นางงาม
เรียกว่าเป็นอะไรดี
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
แล้วหนูว่าเป็นอะไรดีพี่จะได้ถามดู
เป็นหมายถึงในอะไรนะคะ
ในฐานะ
ของป้า
ซุปราก็ยังเป็น ND อยู่ค่ะ National Director
ทำไมถึงไม่ follow ไม่ follow
ไม่ได้ follow ใช่ไหมต้องบอกว่าไม่ได้ follow ตั้งแต่แรกเพราะกลัวโป๊ะ
อ๋อ
พอกลัวโป๊ะจบก็ลืม แค่นั้นเลยค่ะ
อ่ะหลายคนข้องใจว่าเหมือนแบบทำไมการประกวดมันถึงไม่เกิดขึ้นอยากให้อแมนด้าเล่าเลย
คือจริงๆมันมีหลายปัจจัยที่มันไม่สามารถทำให้มันเป็นรูปแบบที่เราต้องอยากได้
อืม
ในหลายๆอย่างเนาะก็อันดับแรกเลยมัน จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนเราต้องทำงานเพื่อที่จะไปคุยกับสปอนเซอร์ไปทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นใช่ไหมคะหมายถึงว่าจัดการงานทุกอย่างแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยด้าก็ทำงานทุกวัน
อืม อืม อืม
แล้ว partner ของด้าค่ะ คุณจุ๋มจิ๋มที่เป็นผู้จัดการด้วยอ่ะ
อืม
ตอนนั้นเขา handle ทุกอย่างแต่ว่ามันเกิด
อืม
สุขภาพนิดนึงที่เขาต้องเข้า admit โรงพยาบาล ซึ่งก็แบบเป็นเวลานาน ก็พอขาดตรงนั้นไปมันไม่มีเหมือนคนดำเนินเรื่องอะค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามแผนใช่
อืม
แล้วก็บวกกับอะไรอีกหลายๆอย่าง เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้น เรามาหาทางออก ก็เลยได้มา collaborate กับพี่ณวัฒน์
จริงๆเหมือนคนโยงไปว่าจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เหมือนพี่ณวัฒน์ไม่สามารถให้ทางพี่กบพี่คิมไปเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ให้เราได้
อ๋อมันอันนั้นไม่เกี่ยวหรอกค่ะใช่ใช่เพราะว่าคือพี่กบพี่คิมเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่เรารักแล้วก็เคารพมาโอ้โหอยู่กับทีมภูเก็ตมาเกือบ10
อืม อืม
ปีแล้วอ่ะ
อย่างพอมันไม่ได้เกิดขึ้นเราได้คุยกับพี่กบพี่คิมหรือเขาให้คำแนะนำยังไงบ้างครับผม
อืมกัน
ก็คุยตลอดอยู่แล้วค่ะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกสาวเราก็ทำต่อไปค่ะแค่นั้น
จริงจริงๆวันนี้พอมันไม่เกิดขึ้นเหมือนแฟนนางงามเราคาดหวังว่าเวลาซื้อมาแล้วมันจะเกิดการจัดที่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออมันเขาก็เฟลอย่างเงี้ย
ค่ะ คือ ไม่ใช่แค่แฟนนางงามเราเองก็คาดหวังแต่ทีนี้พอมันมีหลาย
อืม
ๆ ปัจจัยที่มันไม่ได้ไปเป็นตามคาด
ไม่มีเวลาไปหาสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
มัน ใช่เหมือนตัวหลักของเราอ่ะคนหลักของเราอ่ะเข้าโรงพยาบาล admit มีแบบปัญหาเรื่องสุขภาพมันก็เลย มันทำให้ทุกอย่างมันไปต่อไม่ได้ค่ะ
มันใช้เวลาในการตัดสินใจนานไหมในการที่ต้องเข้าไปคุยกับพี่ณวัฒน์ในการที่จะ ขอทางฝั่งมิสแกรนด์เพื่อเป็นตัวแทนไปประกวดสปา
จริงๆก็ ถามว่านานไหม จริงๆก็ไม่ได้นานค่ะเป็นการแบบเป็นคำแนะนำจากพี่กบพี่คิมมากกว่าที่ เราก็มีคอยปรึกษาว่าโอเคมันเกิดเรื่องอย่างนี้เราจะทำยังไงดีพี่เขาก็ให้คำแนะนำว่าโอเคหรือว่าจะมา collaborate กันดีค่ะ
กับการเลือกมิเชลเป็นตัวแทนในการประกวด อันนี้ด้ามีส่วนช่วยในการเลือกหรือว่าเป็นพี่วัดเป็นคนเลือกมาเลยว่าต้องเป็นมิเชล
ค่ะ เป็นการ ทำเลือกร่วมกันค่ะจริงๆอ่ะนี่ก็ดู
อ่า
Miss Grand มาทุกปีเนาะ
อ่า
เวลามีประกวดอะไรเราก็ดูตลอดแล้วเราก็ชื่นชมน้องตั้งแต่ Miss Grand แล้วใช่ค่ะเพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นนักแสดงด้วยเนาะแล้วก็
อ่า
ตกใจเสียงกรี๊ด <laughs> เขาเป็นนักแสดงด้วยแล้วเราก็มองว่าน่าจะเป็นตัวแทนไปประกวดที่ดีค่ะ
หลายคนมองว่ามิเช เอลมันไม่ใช่ไทป์ของซูป้า
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆก็ต่างคนต่างมุมมองค่ะกับความสวยบางคนมองว่าสวยบางคนมองว่าไม่สวย
อ่า
ขนาดด้าก็โดนก็ยังมีโดนว่าว่าไม่สวยก็ไม่เป็นไรแต่เราแค่รู้สึกว่าน้องมีศักยภาพแล้วก็ มีความสวย
อ
ไปประกวดได้
อแมนด้าเขา
แมนด้าตอนที่เข้าไปคุยกับพี่ณวัฒน์อะไรที่ทำให้พี่ณวัฒน์ยอมรับมิสซูปาเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ณวัฒน์ตั้ง
พี่ณวัฒน์ไม่เอา
ไม่
เป้ากับมิสซูปา
สุ
เอาเลย
ไว้ว่าไม่เอาเวทีนี้
ปา
เออ
อุ้ยอันนี้ต้องไปถามพี่ณวัฒน์นะคะ
เออ
<laughs> หนูตอบให้ไม่ได้ตอบแทนไม่ได้อะ
ไม่แล้วเราไปเจรจายังไงเขาถึงใจ
เขาไปเจรจาเขา
อะไรที่รู้สึกว่า
อ่อน
คิดหนักไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยอมให้มิสแกรนด์ไปลงในซูปา
เออสุปา
ต้องถามพี่ณวัฒน์ค่ะเดี๋ยวจะมีแถลงข่าววันที่21
เออแต่หลายคนเขาเมากันว่าเหมือน
เออ
ว่า
วันที่อแมนด้าเข้าไปคุยกับพี่ณวัฒน์ก็เป็นการเคลียร์ใจกันด้วย
เคลียร์ใจ
เออ
ก็เอาจริงๆก็เข้าไปสวัสดีแหละค่ะเพราะว่าเราก็เคยประกวดมิสแกรนด์มาก่อนเนาะแล้วเราก็คือด้าเป็นคนที่ไม่มีปัญหากับใครสามารถทำงานร่วมกับทุกคนได้ค่ะ
อืม อืม เออก็
แค่
และ
คือ
นั้นเลย
ในส่วนตัวของด้ากับพี่ณวัฒน์ได้พูดกันได้เคลียร์ใจกันบ้างไหมกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมา
คืออย่างที่บอกค่ะคือไม่เคยมีปัญหาทำงานกับทุกคนได้อะค่ะก็เลยไม่ก็เข้าไปคุยแบบ
เออ
บอส
แล้วพี่ณวัฒน์ก็คือเหมือนแบบล่าสุดก็คือบอกว่าอแมนด้าจะเป็นอีกหนึ่งคนในการที่แบบอนุญาตให้ร่วมบน MUT
สามารถร่วมงานได้
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ คือดีใจค่ะเพราะว่า ด้าเองก็เป็น Miss Universe Thailand 2020 เนาะเราเองก็เป็น Miss Universe เราก็อยากไปร่วมงานเราอยากไปดูการแข่งขันคือเราเองถึงแม้ว่าจะเป็นนางงามแต่เราก็เป็นแฟนนางงามคนหนึ่งที่ ชอบดูการประกวดอะค่ะแล้วยิ่งถ้าเราไป ที่เขาประกวดจริงๆอะมันสนุกมันฮึกเหิมมันแฟนนางงามมันเชียร์มันเหมือนเชียร์บอลอะมันสนุกจริงๆเราก็เลยดีใจค่ะที่อย่างน้อยๆเราก็มีโอกาสเข้าไปรับชมแล้วก็ไปร่วมทำงานด้วย
มันใจฟูแค่ไหนเพราะว่าพี่ณวัฒน์เขาค่อนข้างที่จะแบบเอ็นดูเรามากถึงกับโพสต์รูปคู่นู่นนี่นั่น
เออ
ใช่ก็เราก็ประกวด Miss Grand มาก่อน 2016 เนาะก็จะ19 9ปีละ
เออ
ก็รู้จักกันมานานค่ะ
ดีดีใจดีใจเนาะเราเป็นผู้ถูกเลือกอแมนด้าฟ้าใส
<laughs> ก็ดีใจไหมเหรอคะคำถาม
เออ
ก็ดีใจค่ะ
จะได้เห็นด้าบนเวที MUT
ค่ะ
แน่นอนไหม มีตอนนี้มีกันหลายจังหวัดติดต่อเข้ามาอย่างให้เราไปร่วมงาน
ต้องถามจุ๋มจิ๋มค่ะ
เออ
อะไรอย่างนี้ซุปเปอร์เนี่ยคือเราเหลือกี่ปีหมายถึงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เราเหลือกี่ปีเหรอคะ ขอบอกวันที่21ละกันมีแถลงข่าว
21 อ๋อจะเป็น
แต่ว่าเดี๋ยวขอดูอนาคตว่าจะอะไรยังไงอีกเพราะว่าเอาจริงๆปีนี้มันก็ไม่ได้ไปเป็นตามคาดเนาะอย่างที่เราตั้งใจไว้ด้วยหลายๆอย่างแต่ว่าถ้าอนาคต
อืมอืม อืม อืม
ยังมีโอกาสได้ทำต่อก็อยากจะทำให้เหมือนที่เราวาดฝันไว้
ก็คือเดี๋ยว21มีแถลงข่าว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ไป MUT ภูเก็ตด้วย
ใช่ค่ะใช่ตื่นเต้นมาก
ใช่ไหม นี่จับมือ
อ่า
กลับบ้านกลับบ้าน
เออ
โอเค
กลับไปเป็นนางเงือกอีกรอบ
โอเคไหม
โอเคจ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแมนด้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ด้าแล้วผู้ชายต้องไปปะ21
ไหนค่ะ
ผู้ชายต้องไป
ผู้ชายไหนต้องไปปะ
ไปค่ะไปค่ะไป
ต้องไปอ๋อ
ใช่
ก็คือไปที่ FTI ทั้งคู่เลยเนาะทั้งในพี่เชน
แมนด้าแมนด้า คุณจ้า ด้าด้าก็พี่หน่อยแล้ว รูปมือครับ
โอเค ใครนะ เออ
ได้กล้องนี้นะครับ
ซีเกมซีเกม ได้
มันมีเสียงลอยเข้ามาในหู
ไม่เขาเดินมา
เออ เออใช่ไหม มันไม่ได้หรอ
เขาเดินมาเหมือนเขาเดินมา
ก็ว่า
ได้กล้องนี้นะ1 2 3ครับ1 2 3ครับอีกรูปนึงนะ1 2 3ครับ
ด้าออกมา โอเคอ่ะพี่นายเราก่อน ด้าได้ยังจุ่มจิ๋มอยู่ไหน ด้าต้องยอมหน่อย ต้องก่อน ต้องพี่หน่อย ด้ามาต้องยอมอ่ะ
<laughs> พอให้กลับบ้านแล้วเนาะ
เจอกัน MUT ภูเก็ตเจอไหมนะเจอไหม
<laughs>
MUT ภูเก็ต
เจอไหม MUT
เจอไหม MUT ภูเก็ต
ร้องไห้ไหมนะ
ไปไหมเอาไป
เออ
แต่จะได้ไปหรือเปล่าไม่รู้นะแต่
แถลงข่าวญี่